สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนายเลนะครับ วันนี้ก็เรา คือเราจะมาบอกวันเกิดผมผมเกิดในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งก็เลยไปแล้วนะครับ แต่ว่าพี่ทำไมพี่ถึงบอกวันที่สามครับเพราะว่าวันที่สามนี่เป็นวันที่ผมได้ทำคลิปนะครับถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายนี่คือโอเคแน่บอกเลยว่าตอนนี้ก็สองร้อย subscribe นะครับก็คือ สองวันเกิดวันที่สอง สองกุมภาพันธ์เลยแล้วก็สองร้อยด้วยสองร้อยสิบครับ เรียกว่าอิสคูเลยทีเดียวนะครับ แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มาแบบขอบคุณอย่างเดียวธรรมดานะครับ แต่ว่าผมจะมา มีของพิเศษจะให้คุณดูด้วยแต่มันต้องดู นะ เดี๋ยวเราตัดเข้าเรื่องกันเลยนะครับ
อ๋อโอ้ตอนนี้อยู่ โอ้โหมือมีถุงมือได้ไงวะเนี่ยนะฮะก็ อย่างที่ผมพูดไปนะครับผมช่างแม่งก่อนคือผมจะพูดว่าเราเป็นของพิเศษนะครับ ในวันครบรอบวันเกิดของเรานะครับผม ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่มีครอบครองนะครับ มันคืออะไร และมันคืออะไรกันนะครับ มาทำเอากันเลยครับ นี่ครับผม Goku Super Saiyan สามนะครับ Super Saiyan สามสอง Goku นะครับผม ของไดคอน จี ที ด้วยนะครับ อันนี้มันตัวใหม่นะครับผมทำได้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มี Figure Thunderstar นะจ๊ะ มาเรามาดูข้างๆกล่องก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะผมไปซื้อมาจากร้านไมพลาโมนะครับผม จากจังหวัดอะไรเราไม่บอกนะครับ ไปดูเองใน Facebook นี่ครับ Dragon Ball จี ที Super Saiyan สี่ สองก็คือ Figure Rise Standard นะฮะ นี่ก็ยังมีการแบบเฮ้อแบบยิงโชว์แอคต่อยพาวพาวแล้วก็พลังขึ้นเต่าแล้วก็ฟิวชั่นกันนะครับผม ซึ่งกล่องนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีรายละเอียดของการพูดอังกฤษด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าผมไม่สามารถซูมได้นะครับเพราะว่าไม่มีที่กล้องนั่นเอง แล้วก็ยังมีสามมือด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อเบจิต้าด้วยเนี่ย ก็จะกลายเป็นฟิวชั่นนะจ๊ะนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า ดูดูอ่า เห็นไหมครับเมื่อกี้มันมีภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ดูดีๆครับ นะครับผม แล้วก็ยังมีภาษาอังกฤษอีกด้วยนะครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งครับผม อยากบอกเลยว่าไอ้ท่ายืนเก๊กนี้ผมพูดก่อนนะ มันคือหนึ่งในท่านะครับ ประจำตัวของซูเปอร์ไซย่าสี่เลยครับ เป็นท่าที่ตอนแรกโงกุนเลยเทมานะครับนะครับท่านี้ ครับผมเรามาดูอีกท่าอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ เนี่ยผม นี่ครับรายละเอียดของซูเปอร์ไซย่าสี่ซองคูคูนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะครับ อ่า เฮ้ยเฮ้ยเบอร์อีกแล้วเหรอเฮ้ย ชัดดิชัดชัดชัด เออ เอาว่าเดี๋ยวผมอ่านสดเลยนะครับ ซูเปอร์ไซย่าสี่เนี่ย มันเป็นร่างที่ต้องใช้พลังมากมายนะครับ เพื่อจะเป็นร่างนี้ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นใครก็ตามที่แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่านี้มันต้องโหดจริงๆนะครับผม แล้วก็เรียกไงดีคือร่างนี้มันแปลงเป็นธรรมดาไม่ได้เพราะต้องมีหางนะครับ เราสังเกตดูดีนะครับซูเปอร์ไซย่าสี่มีหางนะจ๊ะ และก็ยังมีอันนี้ เอ่อ figure rise อันนี้มีภาพด้วยครับบอกว่าไอสิ่งที่เราทำนี่มันคือยังไงต่อไงแล้วก็นี่ซีรีส์ของ เอ่อ Dragon Ball Series นะครับที่เราสามารถซื้อได้อีกนะก็มี บอกก่อนนะครับคือมีซูเปอร์ไซย่าวันงกุลฟิเซอร์ ซูเปอร์ไซย่าสองโกฮัง Perfect Cell แล้วก็ซูเปอร์ไซย่าสามโกคูแล้วก็คิดบูนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันนะ เปิดกล่องเลยนะครับผมนี่ก็เปิดเลย นะครับ นะครับผม นะครับกล่องนี้ค่อนข้างจะ ไม่ใช่ครับ เสกได้ทุยไม่ใช่นะครับผมตอบไปแล้วนะครับ เซอร์เซียซีสองคือคือนะครับผม นี่เทไหมเจ้าอาจจะยังไม่เห็นนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับผมอ่ะทั้งหมดเลย ไปก่อนเลยนะครับ นะฮะมีหลายอย่างมากอันนี้ part part นี้ไม่เกี่ยวนะครับมันเป็น part ที่เหลือต่อครับต่อเหลืออ่าต่อเหลืออย่างนี้นะครับ นะครับผม แล้วก็หน้าตา ก็นี่นะครับมากมาย ก็ นะครับซึ่ง แต่แป๊บหนึ่งนะครับผมขอหาของก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะหาแป๊บหนึ่งมันขาดตก นะครับนี่ก็คือ ซุปเปอร์ไซย่าสี่แบบเต็มตัวเลยนะครับอ่านะฮะและก็มาดู part กันนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเอาขึ้นมาให้ดูนะครับผม นี่คือ part ต่างๆของร่างนี้นะครับผม นะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับหน้าเห็นนะเห็นนะเห็นนะทุกคนเห็นนะจ๊ะ หน้าหน้าอย่างนี้ครับเยอะเห็นนะเยอะนะ โอเคมา มาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย พลังคลื่นเต่านะจ๊ะ อืมพลังคลื่นเต่า นะครับดูมีสีสันมากอันนี้ต่อมาเองนะครับมันจะมีให้เรานะครับ โอเคมาเราเริ่มรีวิวซูเปอร์ไซย่าสี่กันนะครับของของขวัญนะ โอเคมา เริ่มตรงที่ หน้าตาก่อนนะครับ โอเคนี่ตัวนี้ผมต่อเองนะครับดูดูดูอืมหน้าตาหล่อไหมครับหน้านี่นี่สีชมพูนะครับถ้าเกิดดูภายนอกแต่จริงๆในกล้องเนี่ยสีแดงนะครับ สวยนะครับอันนี้ขยับได้ดูมันเรามาดูจุดขยับก่อนนะครับ ขยับได้ถึงขนาดนี้ครับผม ก็ลงนะอืมนะเจออืม แล้วก็มีหางหางนี่ขยับได้โอ้โหว้าวนะฮะ ขยับได้เกือบ เอาไปยัดตูดได้นะครับนี่ขยับ ได้ครับ ส่วนแขนแขนนี่ขยับถึงตรงนี้ได้ ตรงนี้กว้างกว้างออกได้แค่นี้ สามารถขยับแขนตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ นี่ครับผม แบบ แบบเอาเข้าแล้วก็เอาออกได้ นะครับผมอีกข้างนึงก็ทำได้เช่นกันนะครับ นะครับ อืออือไม่ได้เหมือนกัน มันก็เลยทีเดียวนะครับ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดในตัวของมันนะครับผม ส่วนตรงเท้านะครับ คือต้องใช้นี่ครับ เอาตรงนี้เข้านะครับผมไม่ใช่แบบต่อแบบต่อเก่าเลยนะครับ เอาเข้านะจ๊ะเอาเข้า ก่อนนี้ก่อนนะจ๊ะ นะครับเอาเข้าแบบนี้กลายเป็นแบบนี้นะครับ จุดยืนจุดขยับดีนะครับผม การเปลี่ยนหน้าก็ทำได้ง่ายๆครับก็แค่ถอดผมออกนะครับ โอ้ <laughs> ถอดงี้ครับโอ้โกคูหัวเหม่ง <laughs> นะครับ ต่อมานี่ก็กลายเป็น โกคูหน้าหายนะครับ แล้วก็เอาหน้านี้มาโย่หน้าหน้าซีเรียสได้นะครับ หน้าซีเรียสจ๋อ โกคูหัวเหม่งหน้าซีเรียส โอ้โหไม่มองไม่เห็น คิดว่ามันจะโฟกัสให้เรานะครับ ที่ไหนได้ไม่มีโฟกัสนะครับนี่ครับใส่ผม นะครับผม มันก็จะกลายเป็นโย่ นะครับทำหน้าต่อสู้ด้วยนะครับผมย่อ แบบนี้ด้วยนะครับผมโย่ เอาว่าเดี๋ยวผม ดูแต่ละรูปในการท่าโพสของมันดีกว่านะครับแบบโอ้โหแบบผมเบื่อแล้วแบบ คนหลายคนแบบพี่พี่เล่นเหี้ยปัญญาอ่อนมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูท่าโพสของแต่ละท่ามันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเริ่มทำเลยกัน ไอ้ งับเอ้ย อืม ชนะท่าท่าท่ายิง ปิ้วปิ้วตอนเด็กๆปิ้วปิ้วเล่นตำรวจจับโจรเออ อิสยูเอออะไรอย่างเงี้ยแบบแบบ แบบโอ้ยแบบอธิบายยากแบบเออมันคือคนคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะเออโจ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 อย่างเท่ครับคือแบบแม่งเท่สัสๆมันทุเรศจริงมันหมดความเป็นโกคูเลยถ้าฟิวชั่นโกนะครับอ่ะต่อ ครับผม เออพลังคลื่นเต่านะครับ มันคลื่นเต่า โอ้ยกล้อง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 หลดกล้องหลดกล้องหลดกล้องหลด กล้องหลด อืม อย่างเลย ต่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยนี่ครับ แล้วก็มาตั้งอีกสักนิด นะครับแบบเกาไข่เออเออไม่ใช่นะครับอันนั้นมันทุเรศเกินนะครับผมแบบอ๋อเกาไข่ถ้าเกาไข่ไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวผม โอ้ยนะครับแล้วก็เอาพลังขึ้นต่อนะครับ ต้องมาทุเรศมากแบบมันต้องแบบ จูไม่ใช่อันนี้ก็ทุเรศนะครับ นะ คือแบบอย่างนี้ อะไรอยู่นี่ครับ พิง นี่ แล้วยังไงวันนี้ผมก็ขอลาดีกว่านะครับ เพราะว่า เราดูยังไงมันดูแบบทุเรศเกินนะครับ ยังไง วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เออลืมไปนะครับ วันนี้วันที่สามนะครับ อีกวันเดียวก็สอบนะครับ ยังผมก็ขอให้ทุกคนนะครับเรียนเก่งๆนะครับจ้าจ้าโจโจเราเจอกันนะครับในวันหน้า สวัสดีนะจุบจุบจุบุจุบุอืมโฟกัสสักนิดหนึ่งดิ เออ จุบุจุบุไอสัตว์เนี่ยอย่างกระเท่อย่างนี้มันจะถึงได้เห็นอย่างนี้ <laughs> กลายเป็นคนบ้าแล้วโงกุนกูไอ้เหี้ยเอ้ย